สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบครับ เกษตรกรชาวนาทุกคนทุกท่านครับ คลิปนี้มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องการโอนเงิน ที่ผ่านมานะครับ ก็มีการโอนผิดพลาด โอนเกินก็มีนะครับโอนขาดก็มีจะต้องเคลียร์กันนะครับ แล้วก็ ธนาคารได้ดึงเงินกลับ ก็มีนะครับเพื่อ เคลียร์ใหม่และโอนใหม่นะครับ ที่ผ่านมาก็เป็นเช่นนั้น แต่ยังคิดว่าคนที่ยังมีปัญหายังเหลืออยู่ นะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าคนที่มีปัญหายังเหลืออยู่ยังไงนะครับ เกี่ยวกับการโอนเกินและโอนขาดเนี่ยเกิดจาก อย่างนี้นะครับทางโฆษกของ ธนาคารธกส.ก็ได้ ไลฟ์สดพูดคุยกับ คุณอนุวัฒน์ เฟื่องทองแดงหรือว่าเพจอนุวัฒน์จัดให้ ทางผู้จัดการไม่ใช่ผู้จัดการโฆษกธกส.ก็บอกยอมรับว่ามีความผิดพลาดในด้านการโอนเงินเนื่องจากการคีย์ข้อมูลไม่ถูกต้อง คีย์ผิดประเภทข้าวเช่น ข้าวเจ้าไปคีย์เป็นข้าวหอมปทุมทำนองนี้นะครับคีย์ข้อมูลสำหรับจ่ายนะครับทำนองนี้ คือสลับข้าวกันมันจะทำให้บางคนเนี่ยได้เงินเกิน เช่นบางคนปลูกข้าวชนิดหนึ่งแต่ไปโอนอัตราข้าวอีกชนิดหนึ่งให้นะครับก็ได้เงินเกินจริงไป อีกบางคนก็ขาดนะครับ โอนไม่ได้ครบ เพราะว่าเกิดจากการบันทึกข้อมูลผิดพลาดเข้าไปอันนี้จะต้องมีการเคลียร์นะครับสำหรับคนที่โอนขาด ธนาคารก็ได้แก้ไขข้อมูลแล้วแล้วก็โอนให้เพิ่ม นะครับโอนให้เพิ่มไปแล้ว ส่วนคนที่โอนเกินไป เขาก็ไปคิดดูใหม่ว่าจะต้องโอนเท่าไหร่แล้วก็มี จะดูว่าในบัญชีธนาคารของท่านเนี่ยยังมีเงินเหลือไหม ท่านได้ถอนไปใช้หรือยัง ถ้าท่านยังไม่ถอนไปใช้เขาก็จะดึงเงินคืนจากบัญชีของท่านในส่วนที่โอนเกินมานะครับ ในส่วนที่โอนเกินมา ทีนี้ถ้าหากว่าท่านได้ถอนเงินไปใช้แล้วเงินที่เหลือในบัญชีมันไม่พอดึงกลับคืนไปเป็นเงินของธกส.นะครับเพราะว่าเขาโอนเกิน ก็อาจจะต้องเคลียร์ด้วยการเวลาเขาโอนเงินอะไรนะไร่ละ500รายละไม่เกิน20ไร่เนี่ย เขาก็จะหักส่วนที่จะต้องเคลียร์นี้ก่อนกันก่อน หักที่จะต้อง ดึงคืนในส่วนที่โอนเกินก่อนเสร็จแล้วก็จะจึงโอนไร่ละ500ให้นะครับซึ่งรายละเอียดไร่ละ500รายละไม่เกิน20ไร่นี้ คงจะโอนหลังประชุม บอร์ดธกส.นะครับ บอร์ดธกส.จะมีการประชุมกันปลายเดือนนี้ ประมาณวันที่26พฤศจิกายนประชุมบอร์ดธกส.พอมีการประชุมบอร์ดธกส.เสร็จแล้ว ก็ หลังจากนั้นก็จะดำเนินการโอน เมื่อโอนเงินไร่ละ500นะครับก็จะไปดึงคืน ก็จะหักส่วนที่โอนเกินออกก่อนแล้วจึงโอนให้ไร่ละ500ก็เป็นเรื่องที่นำมาเล่าให้กับเกษตรกรชาวนา ที่ได้รับเงินขาดเงินโอนงวดหนึ่งนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับสวัสดีครับ